ความมืดมัว รู้ตัวตั้งแต่เผลอใจ วันที่คิดการใหญ่ แชร์หัวใจให้เขา เจ็บที่เป็นรักสำรองแอบร้องไห้จนเกือบเช้า วันนี้คือความเศร้าหรือความจำเป็น สิทธิ์อะไรไม่มี หน้าที่คือแอบซ่อนกาย เหมือนพระจันทร์ตอนบ่าย ที่มองขึ้นไปไม่เห็น เมื่อเขาไม่ให้โทรตามและห้ามล้ำเกินกฎเกณฑ์ ความหวังไม่มีเศษเปอร์เซ็นต์แค่ศูนย์ ถอนตัวมันไม่ง่ายถอนใจยิ่งยากกว่า แค่เขามาหาโลกมันแบบว่าหยุดหมุน เสียงใจมันดังว่าเอา ทั้งที่เรามันไม่มีบุญ ขาดเข้าไปเหมือนใจมันจน เหมือนตาย